เทคนิคเคล็ดลับการขายแบบไม่ต้องขายเขาทำกันยังไง ครูจะบอกนะคะว่าวันนี้นะ เราไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครทั้งนั้น เราลองถามตัวเองซิว่าเราขายอะไร อ่ะครูจะให้เทคนิคเคล็ดลับวิธีการขายแบบไม่ต้องขายนะ ถ้าคุณขายสกินแคร์คุณต้องใช้และชูผลลัพธ์ให้คนเขาเห็นนะคะเขาจะอยากซื้อสกินแคร์จากคุณ โดยที่คุณไม่ต้องพูดไม่ต้องขายเลย เขาจะมาขอจะมาถามจะมาอยากซื้อเองนะคะถ้าคุณขายยาลดหุ่น หรือว่าขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการหุ่นดี คุณก็ต้องเอามาใช้กับตัวของคุณเองนะคะ ดูแลร่างกายดูแลหุ่นของคุณให้มัน slender ให้มันเป๊ะเวอร์นะคะ ลูกค้าเขาจะสนใจและเขาจะเข้าหาคุณเอง ถ้าวันนี้คุณขายอะไรนะคะ เทคนิคง่ายๆ ไม่ต้องขาย แต่ให้เราเอามาใช้กับตัวเอง ชูผลลัพธ์เลยค่ะ ชูผลลัพธ์จากตัวเราเอง ลูกค้าเขาจะวิ่งเข้าหาเราโดยอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมาสอบถามจากเราขอซื้อจากเรา เอาไปใช้นะคะ ถ้าอยากได้เทคนิคเพิ่มเติมมากกว่านี้ add ไลน์หาครูนะคะครู